น้ำไปนะคะ ดูนะ
Just go straight, that's all.
โอเค น้ำก็แรงอยู่เพราะเมื่อคืนที่ฝนตกทั้งคืน
Well, this one's got some teeth. I think I want some pliers for that.
ดู
Morning ค่ะทุกคน อันนี้คือเรานอนตรงห้องรับแขกที่เป็น sofa bed กับน้องแซม เดินถัดไปก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ถือว่ากว้างมากเลยอะฝั่งทางนี้ก็จะเป็นโซฟานั่งเล่น แล้วก็น้องแซมตรงมุมโต๊ะทานข้าว พี่ลี่ก็จะอยู่ห้องตรงโน้นนะคะ เดินถัดไปไกลๆนู้นก็จะเป็นห้องของคุณพ่อ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ตู้เสื้อผ้าข้างนอกห้อง เดินมาอีก ถือว่าสะดวกสบายมากเลยนะคะ น้องแซม สบายไหมลูก หลับดีใช่ไหมลูก เป็นคืนแรกนะคะ
นี่คือสิ่งที่แม่ต้องการ สวยมากเลยอะอากาศข้ามแม่น้ำแบบนี้นะคะ ขึ้นไปทางโน้นเลยนะคะตื่นเต้นต่อไปก็มุดเข้าป่าแล้วนะคะเนี่ยเข้าป่าเรื่อยๆผจญภัยถึงแล้วค่ะทุกคน นี่แหละ เราบุกบั่น4 ชั่วโมงมาเพื่อสิ่งนี้ แล้วเราก็จะนั่งเรือนี้นะคะ แล้วก็จะข้ามไปบนเกาะเลย ไม่รู้เกาะไหน
Yeah, right.
สวยไหม
It's a strategy.
สวยมากเลย
Yeah, one day that may not, that may be a problem.
ได้มาอีกแล้ว เพิ่งลงไปไม่ถึง1 นาทีนะคะ
โอ้
คุณพ่อได้แล้ว
A pike? Yeah.
ตัวใหญ่ตัว ใหญ่
Not what we want,
อันนี้ดัน
but
It's a loon.
Morning ค่ะทุกคนวันนี้เรา
yeah, it's a little.
MK.
ออกมาตกปลากันแต่เช้าเลย
But we can hunt it and then we can make MK out of it or OOL.
นะ เมื่อวานเราได้ ปลา 5 ตัว
Ah,
มาแล้ว 2 ตัวที่สอง
my first one. Put the water, put this in the water.
Get it, get it!
Lift your feet.
Oh, can eat this one?
Can you get your feet out? Can you get your
Water really clean here.
Branch.
Oh yeah.
Definitely big. Oh, that's a
Haha.
Can we
So hard.
We gotta go that way. That's it.
Miles per hour. That's how deep the water is.
Yeah, I know.
So I just went fishing and I caught 12 fish
<laughs> ผลงาน
all by myself.
อ๋อ really <laughs> ผลงาน เช้านี้
Nobody else caught them.
Show me the fish.
Yeah, these are pickerel. They're very yummy. It's a white fish.
Yeah.
So there you go.
Yeah.
Bye.
<laughs> เราได้ปลามาแล้วเราก็จะตัดแล้วก็จะลอกหนังนะคะ คุณลุงเขาจะทอดตอน เย็น
Why does the fish look so good already when it's not even cooked?
เห็นไหมจะหมดแล้ว How many fish we have today? 12 ใช่
Well, I feel like there's more.
ฝนจะตกมา
Well, if you can't catch fish, you catch a buzz.
แล้ว ฝนใกล้จะตกแล้วนะ
Catch bugs, yummy. I'm gonna fish.
ไม่รู้แสงอะไรอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ
Blow out the deck here.
อันนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มกว่าพระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ3 ทุ่มกว่า อันนี้เราอยู่ข้างในแคมป์เพราะว่าข้างนอก นี้ Canada Day นะคะ รถติดมากเลย เราจะเอารถมาจอด เราจะพาเด็กๆไปเล่นตรงนี้
The sun is much stronger. You know? Canada is very pretty
นี่วันหยุดของแคนาดานะคะ Canada Day
<clears throat> It'd be nice to go get a hot dog somewhere.
ในงาน ไม่มีอะไร เลยนะคะ ไม่มีอะไรเลย มีแต่แบบซุ้มจะขายอะไรก็ไม่รู้ พาเด็กออกมาเดินเล่นข้างนอกดีกว่า คน
Gonna go.
That we will never know. Like.
วันนี้อากาศดีนะคะ เอ้ย น้องหมา น่ารัก
I get it. Attack you, Sam.
Come on
Could I even scare you?
Sam.